สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKLiST S วันกันอีกเช่นเคยนะ และเราก็อยู่ในเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์นั่นเองครับซึ่งในวันนี้เนี่ยเอาทางด้านของตัวละครถังเฉินมายืนแน่นอนครับว่าต้องเกี่ยวกับทางด้านของตัวละครถังเฉินครับและหลายๆคนเนี่ยก็คงจะรู้ข่าวมาบ้างเนาะเดี๋ยววันนี้จะมาสรุปให้เลยครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในตอนนี้นะครับผมว่าจะมีกิจกรรมอะไรหรือตู้สุ่มอะไรแต่ก่อนอื่นเลยสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมราคาถูกกว่าการเติมเองผมขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay เลยนอกจากร้านจะเติมถูกกว่าการเติมเองแล้วร้านยังเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วยหากใครสนใจนะครับผมเพียง search เข้าไปใน Facebook ว่า พี โอ ดับเบิลยู อี อาร์ พี เอ วาย การันตีโดยผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนครับอย่าลืมไปใช้บริการกันนะเติมถูกกว่าการเติมเองอย่างแน่นอนและสำหรับใครที่ไปใช้บริการแล้วในหน้าชำระสินค้าครับจะมีปุ่มให้กดเลือกสนับสนุนสตรีมเมอร์อยู่อย่าลืมคลิกเลือกเป็นช่อง BLACKLiST S วันกันด้วยนะครับเพื่อจะเป็นการสนับสนุนผมอีกช่องทางหนึ่งนั่นเองเอาละทุกคนเดี๋ยวเราไปดูข่าวในตอนนี้กันเลยดีกว่านะโดยมีคนในกลุ่ม community นะครับผมได้ไปถามคุณ จี เอ็ม View และคุณ จี เอ็ม View เขาบอกว่าตัวละครถัดไปเนี่ยน่าจะเป็นถังเฉินอาจะเป็นประมาณนี้ครับแล้วก็มีคนไปถามอีกเขาก็บอกว่าถังเฉินนะครับผมจะมาในวันที่สิบหกอีกด้วย <laughs> อ่าแล้วก็เหตุการณ์ต่อมานะครับผมก็จะเป็นทางด้านของเพจเวียดนามนะครับผมซึ่งเพจเวียดนามเนี่ยก็ได้ประกาศนะครับผมเป็นรูปเงาของถังเฉินสรุปก็คือถังเฉิน rerun ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเป็นกายแท้ใช่ไหมทีนี้มันยังมีต่ออีกครับผมถ้าเกิดว่าเรามาดูในเพจไต้หวันเนี่ยเราต้องย้อนมาที่ก่อนปีปิตงครับซึ่งก่อนปีปิตงเนี่ยจะมีทางด้านของตัวละครถังเฉินมา rerun ครับหลังจากถังเฉิน rerun เสร็จนะครับผมก็จะต่อด้วยกายแท้ของเขานั่นเองจากนั้นนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของตัวละครอย่างปีวีตง เอส พี นั่นเองครับนี่แต่ว่าของเราเนี่ยโอ้โหมาถึงนี่เลยนะก็ถือว่าช้ากว่าของเขาเยอะครับและทำให้ตัวละครเนี่ยมันอัดแน่นเป็นปลากระป๋องครับนั่นคืออะไรตรงนี้ครับผมเชียร์เรนเสียมาก่อนทัวบ้าหยุนอีก rerun นะ <laughs> แล้วก็จะเป็นเสือ rerun แล้วก็คันสอนน้ำแข็งอันนี้ตัวใหม่นะแล้วก็โพยซี rerun นะครับโดยทีนี้ผมไม่รู้เลยว่าอนาคตเซิร์ฟไทยเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนาะทางด้านของตัวละครตอนนี้มันอัดแน่นเป็นปลากระป๋องมากโอเคล่ะในตอนนี้เนี่ยเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าถังเฉินเนี่ยมันจะเข้ามาหลังจากถังเฉินเข้ามาเสร็จจะเป็นกายแท้ของถังเฉินเลยหรือเปล่าหรือนะครับผมจริงๆแล้วมันเป็นคิวของทางด้านของปู่พิษนะของไทยเนี่ยเรายังตามเขาเยอะมากนะครับผมรอดูในอนาคตนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยตัวละครมันอัดแน่นเป็นปลากระป๋องจริงๆเชลเลนเสียก็เตรียม rerun แล้วแล้วก็เสือเตรียม rerun แล้วอ่าโพลิซีก็เตรียม rerun แต่ว่าปลายเดือนนี้นะครับผมผมคาดว่าน่าจะเป็นตัวละครใหม่อย่างแน่นอนก็คือปู่กระบี่ เอส พี ครับถามว่าปู่กระบี่กับถังเฉินเอาอะไรดีนะผมแนะนำว่าปู่กระบี่นะครับผมเอ้ยแนะนำว่าให้เอาปู่กระบี่ดีกว่าส่วนตัวละครสายปีกเนี่ยให้ไปเอาเสือเนาะส่วนตัวละครถังเฉินครับผมมันตกยุคแล้ว อันนี้ขอโทษสายอวยด้วยแต่ว่ามันตกยุคจริงๆมันสามารถเอาไปตีได้แค่สายควบคุมที่มันรับ damage จากกายแท้ใช่ไหมอาตีได้แค่ตรงนั้นครับถ้าเกิดว่าคุณมีเสือคุณไม่ว่าจะเป็น พี พี หรือจะเป็นทางด้านของการตีกิจอะไรต่างๆเนี่ยบอกได้เลยว่าเสือจะตอบโจทย์กว่าส่วนถังเฉินเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีอะไรดีเท่าไหร่เนาะอันนี้เราก็ต้องรอดูอีกทีครับสรุปก็คือถังเฉินนะครับผม rerun โอ้ จริงๆผมก็ลืมไปเลยเนาะมัวแต่สนใจว่าว่ามันไม่ได้ rerun แล้วคาดว่ามันน่าจะไม่เอาเข้ามาแต่ไม่คิดว่ามันจะเอาเข้ามาแบบนี้ ซึ่งมันเลื่อนมาไกลมาก มันเลื่อนมาไกลขนาดที่ว่ามันน่าจะเอากายแท้มันเข้ามาได้ด้วย ไม่แน่ใจนะครับผมอันนี้เตรียมรอดูว่าจะเป็นทางด้านของตัวละครถังเฉิน rerun เสร็จแล้วก็ต่อด้วยกายแท้ของเขาเลยหรือเปล่านะครับผมสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับเจอกันในวันที่สิบหกนะครับผมบอกเลยว่าไม่สุ่ม
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง You say you're on my way fuck you bitch ว่าคีฟอมึงไปสักทีไอ้สัสเพราะว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลง